เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่เกม Pet Simulator เก้าสิบเก้า เรากลับมาที่ Pet Simulator กันต่อนะครับ เพราะว่าคลิปห่างหายไปหลายวันเลย เพราะมันไม่มีอัปเดตนะครับ น่าจะเป็นอัปเดตอาทิตย์หน้านะฮะ ก่อนอื่นเลยขอ donate ก่อนวันนี้เป็นวันอังคารนะ ณ ปัจจุบันที่ผมอัดอยู่ก็คือวันอังคาร ผมยังไม่ได้ donate เลย แต่ตัวรอง donate ไปแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมกดของ clan ผมนะครับ อาทิตย์ละ ห้าแสน gem นะครับผม ก็ยังมีคนที่ยังไม่ donate อยู่วันนี้คือวันอังคารแล้วว่ามาดูโหดร้ายไปไหมผมขออภัยจริงๆนะฮะ คือกฎต้องเป็นกฎขนาดผมมี สาม รหัสนะครับ ผมมี สาม รหัส ผมยังต้อง donate สาม รหัสเลย ก็อ่ะตัวนี้เหลือตัวเดียวที่ยังไม่ได้ donate นะฮะ ตัวรองอีก สองตัว donate ไปแล้ว โอเค และในวันนี้นะครับผมจะมาหาเจ้าตัวใหม่นะฮะ คือจริงๆอ่ะผมอยากหาแลกตัวใหม่คือไหน อ่า นี่ที่เป็นไข่ Exclusive Valentine Egg นะฮะ ก็คืออยากจะหาเจ้าตัวนี้นะครับ Cute Valentine Cat หรือไม่ก็ Cute Heart Balloon Cat นะครับ อาจจะหาทั้ง สอง ตัวเลย แต่ถ้าไหวก็หาตัวใดตัวหนึ่ง ถ้าไม่ไหว สอง ตัวนะฮะ ถ้าไหวที่สุดจริงๆ ผมจะหาแลกไททานิกตัวนี้ด้วย อ่า Titanic Love Melon นะครับ ผมว่าผมจะเอาอีโมจิไปแลกนะ อาจจะต้องเสียอะไรเยอะกว่าแค่ไททานิกนะครับ ไม่ไม่ตัวที่เป็นตัวคิวก็ charm อะไรประมาณนี้ อ่าไททานิกผมเวลอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด พร้อม charm royalty หนึ่งอันนะ เพื่อจะมีใครใจดีแลกกับผมนะครับ แต่ผมก็ต้องน่าจะต้องมานั่งเก็บเวลแล้วก็หา charm ใหม่นะฮะ แต่ไม่เป็นไร royalty แค่อันเดียวนะฮะ ไปเราเริ่มกันเลย คือตอนนี้ไททานิกมันยังใหม่อยู่ ผมว่ามันอาจจะหายากนะฮะ ถ้าไม่ไหวจริงผมก็จะไม่เอานะครับ ถ้าหาไม่ได้จริงนะ ไป pro trade กัน ก็อยากจะหาเป็นตัว X เอ่อตัวคิวที่เป็น Exclusive ไข่ Exclusive ไปก่อน สองตัว Cat Valentine กับ Balloon Cat หนึ่ง gem คืออะไรอะ Exclusive คน bid ยังอะห้าสิบให้ห้าสิบโอเค ตอนนี้หน้าร้านค้าเราหาหาดูก่อนครับ ไข่ตอนนี้อยู่ที่ฟองละหกล้านเลยนะ สูงนิดหน่อย Exclusive เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ไม่มีใครนี่จริงเหรอ แล้วตอนนี้นะฮะ ก็รอ โอเค มีคนมา bid เพิ่ม ไปแล้ว ไม่เอาหรอก เอาไปหาที่ Balloon Cat มีใครตั้งขายไหม ไม่มี ไม่มีคนตั้งขาย แล้วเราจะหาแลกได้จังไดขอเปิดสัตว์ก่อนนะฮะ มี Titanic Balloon Cat ไหมเอ้ยไม่ใช่สิ ของเราไม่ใช่ เราต้องหา Titanic Melon ครับ คือเราตอนนี้ยังไม่มีใครตั้งขายเลยนะ ยังไม่มีนะฮะ เราไปหาเจ้าฮิววาเลนไทน์โอเค ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบหก ล้านนะฮะ แรปอยู่ที่ สามสิบหก ล้าน เหมือนเราจะต้องขายตัวใดสักตัวหนึ่งเพื่อที่จะซื้อตัวนี้มา มีใครมี Titanic Melon ไหมจ๊ะ ขอจะว่าจะขอแลกอ่าชื่ออะไรอ่ะ อย่าเพิ่งไปนะ เฮ้ย มันมองไม่เห็นแป๊บนึงอย่าเพิ่งไปนะขอร้องเอาไปแล้ว ไปแล้ว แล้วร้านที่ตั้งขายก็น่าจะเป็นคนนั้นแหละ ไม่มีแล้วฮะ ใช่ร้านที่ตั้งขายน่าจะเป็นคนที่ไปเมื่อกี้แหละ อ่าชื่ออะไรเอ่ยอ๋ออันอันนี้เซิร์ฟเดิมนี่หว่าแป๊บนึงนะ เอ่อเขาชื่ออะไรอ่ะ ผมมองชื่อไม่เห็น คือที่ผมเปิดไว้เผื่อเจอไททานิกอ่า ที่เป็นเมลอนนะฮะ เผื่อจะได้แลกอ้าวไม่ใช่ผิดคน ผิดคนฮะ หาชื่อไม่เจอ เอ่อ ชื่ออะไรนะ T R O อ่ะถูกแล้วถูกคนแล้ว แต่เขาไม่ ไม่ ไม่รับเทรดนะฮะ ฮะ อ๋อ ตัวนี้เนี่ยแหละ แล้วถ้าเป็นอีกตัวจะราคาเท่าไหร่ อีกตัวหนึ่งจะราคาเท่าไหร่วะ ชื่ออะไรนะ ฮิว ไปดูก่อนนะครับ อาจจะหาเป็นบอลลูนไปเลยนะ เพราะว่ามันหายากกว่า แต่ก็แลกด้วยราคาที่แพงกว่า ตอนนี้เรา เอ่อ ตอนนี้ผมจะบอกว่าผม ผมเป็นร้อนใน เป็นร้อนในตรงแบบตรงฟันพอดีนะฮะ ผมจะต้องเผยอปากพูด หกสิบเจ็ด อ๋อ ไม่ใช่ หกสิบห้า ล้าน แรปอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ล้าน ขายแพง แต่ก็ว่าไม่ได้นะครับ แล้วแต่คนขาย <laughs> แต่ก็ราคามันสูงเกินไป ไม่เอา ขอหาดูก่อน นี่ ห้าสิบแปด ล้าน โอเค ชื่ออะไรอะ Joy J O I อืม เหมือนเราจะต้องขายจริงนะ เราต้องขายฮิวเพื่อที่จะไปซื้อ เพราะว่าเวลาเทรดไม่ค่อยมีคนมารับเทรดนะฮะ เอาขายตัวที่เป็นมีราคาค่อนข้างมีราคาหน่อย เอ่อ ตัวที่มีราคาแล้วก็เรามีหลายตัว ใช่ อย่างเช่น เอ่อ สิบเจ็ด ล้าน ยี่สิบสี่ ล้าน โดมินัส โดมินัสนะฮะ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้าน อ่า ขายโดมินัสก่อน เพราะว่าจริงๆอ่ะ ถ้าเรามีหลายตัว เราเก็บไว้เป็นคอลเลกชันก็ได้ ขายสักตัวหนึ่งอะไรอย่างงี้นะฮะ โดมินัสมีราคา แล้วก็โดมินัสเรามีสองตัว แต่มันสามตัว แต่อีกตัวหนึ่งเป็น rainbow อะ ถ้าเราขายทิ้งเราก็จะไม่มีตัวที่เป็นตัวธรรมดา เออฮะ แต่ผมก็อยากได้สองตัวเลยนะ ตัวใหม่อ่ะ อืม อ่ะ ขายตัวเดียวก่อนครับ ขายตัวเดียวก่อน และอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ผมจะประมูลดีไหม คือลองลงขายดูก่อน ขายสัก ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อ่ะ ยี่สิบสี่ เอ็ม ฮะ ขายสัก ยี่สิบสี่ เอ็ม อ่า ถอดออก เมื่อกี้กดผิด ไม่ได้จะใส่ มีคนประมูลว่ะ ห้าล้านเลย โอ้โห มีคนประมูลสูงไปแล้ว โอเค มีคนซื้อไปแล้วนะฮะ Shadow Dominus เพิ่งขายได้นะเนี่ย ดูดิ ตั้งแต่ตั้งร้านมาเพิ่งขายอันนี้ได้นะ ยี่สิบห้า เอามา เราสามารถซื้อบอลลูนได้หรือยังยังนะฮะ ห้าสิบแปด ล้าน คือเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะราคาตกกว่านี้เนาะ ว่าอีกหน่อยมันจะราคาตกกว่านี้ แต่ไม่เป็นไร ทำการใหญ่ใจต้องนิ่ง ขอไปหาตัวนี้ก่อนละกัน เพราะว่าจริงๆแล้วบอลลูนราคาสูงมากครับ เพราะผมมองว่าอีกสักพักหนึ่ง อีกสักประมาณ สองสาม วัน ราคามันจะตก แล้วตอนนี้ถ้าเรารีบไปซื้อนะฮะ เราจะเสียเงินแบบ ผมว่าน่าจะเกินครึ่งอะที่เราจะเสียไปนะฮะ อันนี้ สี่สิบ ล้าน โอเค เดี๋ยวเราหาวาเลนไทน์ก่อน อ่า นี้ สี่สิบ ผมเปลี่ยนแผนได้ไหม ผมอยากได้ตัวนี้มากเลยอะ เฮ้ย ออกเยอะจังอะ อยากเปลี่ยนแผนมากเลยอะ อยากได้ตัวเนี้ย ผมอยากได้มาก Fossil Dragon อยากได้จริงๆครับ ผมอยากได้ ผมพูดตรงว่าผมอยากได้ อ่า แต่เราขาดไปอีก สิบ ล้านเลยนะ ขาดเจมไปอีก สิบ ล้านเลยนะ เหมือนเราจะต้องสูญเสียอีกแล้วเหรอ เออ ไม่อยากเสียฮิวเลย เพราะว่าตอนนี้ผมพูดตรงว่าผมยังมีฮิวไม่ครบทีมแล้วผมก็ไม่อยากขายด้วย ถ้าซื้ออันนี้ไปแล้วออกมาเป็นตัวเล็กนี่ ทุกคนคิดว่า <laughs> คิดว่ามันเศร้าไหม เออ ผมก็คิดว่ามันเศร้ามากเลยนะ ถ้าซื้อ ถ้าซื้อหีบ หีบอันเนี้ยไป กล่องของขวัญอันเนี้ยไปแล้วออกมาเป็นตัวเล็กอะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะ ผมว่ามันจะเศร้า เศร้าที่สุดอะ <laughs> ลุงนี้รู้อะไรก็ไม่เท่าลุงนี้นะฮะ โอเค เอาไงตัดสินใจนะครับ ก็คือตอนเนี้ยผมมีปัญหาเรื่อง gem อยู่ เพราะว่าผมไม่อยากขายฮิวให้มันเสียไปมากกว่าที่เราจะได้มานะฮะ คือถ้าผมจะเอาตัวเนี้ยผมจะต้องขายฮิวอีกหนึ่งตัว รวมกันแล้วเป็นสองตัวนะครับที่ผมจะต้องขายสองตัว แล้วผมได้กลับมาตัวเดียว คือแล้วด้วยความที่ผมอ่ะมันมันยังไม่มีฮิวให้ครบทีมจนขาดไปอีกห้าตัวถึงจะครบทีมนะตอนนี้นะฮะ ผมพยายามเก็บให้มันครบทีมไง เออ แต่ก็ก็อยากได้ <laughs> แต่ก็อยากได้อะเลเวลสิบด้วย นี่เลเวลหนึ่งเฮ้ ต่างกันสิบแปดล้าน แต่รู้สึกว่าอันนี้จะหายากกว่า แล้วก็ราคาตกช้ากว่าเจ้าวาเลนไทน์แน่นอน ชื่ออะไร ชื่ออะไรเอ่ย มาผมตัดสินใจแล้วฮะ เสียก็เสีย เดี๋ยวเราค่อยหาใหม่ ผมเหมือนเหมือนรู้สึกว่าหลังจากที่เขาอัปเดตเอาไข่ Exclusive Pack ใหม่เข้ามาเหมือนเขาจะ nerf ไข่ข้างนอกให้หาฮิวยากขึ้นยังไงก็ไม่รู้ เพราะว่าผมเปิดมาสามวันนะครับ เปิดมาสามวันได้ฮิวแค่ตัวเดียว แต่ตอนนี้อยู่ที่ตัวรองยังไม่ได้เอามา เราขายตัวที่ราคาถูกที่สุดไปก่อนแล้วกันนะฮะ ก็คือตัวไหนดี ตัวที่ Fluffy แล้วกันสักตัวหนึ่ง โอเค เจ้า Fluffy อ่าแป๊บหนึ่งนะ ล็อกไว้ก่อน เอาตัวเวลน้อยๆหน่อยเวลนี้หกสิบเก้า เจ็ดสิบสอง เอาตัวนี้ละกัน ซีบ้านายบิเกิลเอาซีบ้าแล้วกัน ซีบ้าอยู่ที่สิบห้าล้านนะครับ โอเค เราประมูลเลย สิบห้าล้าน เราประมูลไปที่ สิบเอ็ดล้าน หาทุนมาต่อฮะ คือถ้าได้สิบเอ็ดล้าน เดี๋ยวเราก็ยังขาดอยู่ดีวะ ไม่นะ เหมือนจะไม่มีคนประมูลด้วย อ่า มีมาครับ มีมา มีมา ขอมีอีกไหม ขอได้อีกไหม เออ อีกนะ สักสิบสามล้าน โอเคเลย เออ เอาอีกนะ <laughs> ใจหายใจคว่ำ คือถ้าได้น้อยกว่าสิบเอ็ดล้านนี่ อ่า สิบสามล้านมาแล้ว โอเค ถ้าได้น้อยกว่าสิบเอ็ดล้านนี่คือแบบ สมมุติผมได้สิบเอ็ดล้านเป๊ะๆผมยังซื้อไม่ได้ สิบสี่ล้านมาฮะ จบที่สิบสี่ล้านไหม สิบสี่จุดหนึ่งล้าน เร็วๆ จบได้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันเก็บล้าน <laughs> ไม่อยากให้เขาเก็บล้าน เออ สิบห้าล้านไป โอเค โอเค ยอมยอมยอม ต่ออีกนี้ก็ได้ สิบห้าล้าน จริงๆอะผมมีสมุด lucky ที่ตัวรองอีกสองรหัสนะฮะ ตอนนี้ผมมีสมุด lucky อยู่ที่ ไม่ใช่สมุด lucky สิ สมุด อ่า เชนมิมิกนะฮะ โอ้โห มีเศษด้วยนะ มา โอเค โอ้ ใส่มาดู ล็อกก่อน ใส่มา อี โอ้โห สวยอะ ผมชอบมากเลยอะ เอ้ย ไททานิกอยู่แลกกับเราเปล่า แต่ตัวนี้แพงกว่านะครับ แพงกว่าตัวผมเยอะเลย เจ้า อ่า ไททานิกที่บินได้เนี่ย ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว ตรงนี้เขาขาย หกสิบสอง ล้าน มีชาม อ่ะ มาเรามาพูดเรื่อง สมุด Chest Mimic กันต่อนะฮะ คือจริงๆแล้วอ่ะผมมีสมุด Chest Mimic อยู่ที่ สาม เล่มนะครับ มี สาม รหัส รหัสละเล่มเลย เพื่อที่จะเอาไว้ทำพวก rank พวกภารกิจเวลามันให้ตีกล่องอะไรประมาณเนี้ย จะมีอยู่ สาม เล่มทั้งหมดนะครับ และดูราคา เดี๋ยวผมจะให้ดูราคา ทำไมเหลือ หกสิบเก้า ล้านวะ เมื่อวานผมเช็คราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ล้านนะครับ สมุด Chest Mimic อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ล้าน gem เมื่อวานผมเช็คราคา แต่ตอนนี้เหลืออยู่ที่ หกสิบเก้า แล้ว ลดไว อ่า ประมูลกันยังไง <laughs> ประมูลผิดพลาดหรือเปล่า ขึ้นเอา เอา เอาขึ้นไปประมูลแล้วแบบประมูลไม่ถึงหรือเปล่า โอเค เราได้มาแล้ว เดี๋ยวเราเทจากตัวรองมาก่อนนะฮะ คือเปิดตลอด สาม วันได้มาตัวเดียวเอง เหมือน เหมือน nerf อะ เหมือน nerf ไข่ที่เป็นไข่ฟรีนะฮะ แล้วตอนนี้ <laughs> ผมใส่สมุด มีสมุด เจ็ด อยู่ที่ เจ็ด เล่มนะครับ แล้วก็มี Shiny Hunter นะครับ หนึ่ง เล่ม มี เพราะว่ามีคนอยากรู้เหมือนกัน เข้ามาเม้นเหมือนกันว่าผมใช้เซตไหนในการเปิดไข่ ผมไม่ใช้นะครับ ผมไม่ใช้ Hill Hunter เลย ไม่เคยใช้เลย ตลอดพักหลังมานี่ที่ได้มาไม่เคยใช้ Hill Hunter สักครั้งเลยนะครับ จะใช้แค่เซตนี้ น้ำ น้ำยาก็ไม่ boost นะครับ ผมไม่เคย boost น้ำยาด้วย แล้วก็ได้มาแต่มีสองสามวันหลังจากอัปเดตไข่ Exclusive Titanic นะฮะ ที่ผมไม่ได้ฮิวเลย ได้มาตัวเดียวเป็นตัวรอง แต่เรา trade มาก่อนดีกว่า ได้เจ้าตัวไนบิเกิลมาอีกหนึ่งตัว ตรงนี้เมื่อกี้เราขายไนบิเกิลดีกว่า สิบหก ล้านนะฮะ โอเคเอามา เมื่อกี้เราเสียฮิวไปทั้งสองตัว โอ้เสียใจ แต่ไม่เป็นไรนะฮะ ผมอยากได้จริงๆ คือแบบมันสวยมาก มัน มันถูกชะตากับผมมากเจ้า Fossil Dragon นะฮะ โอเค ให้ตัวรองไปเปิดต่อ ขอเชยชมก่อน ขอเชยชมก่อน นี่ <laughs> ดูแบบ ดู ดู ดูเข้ากันหน้าผมว่าล่ะ อ่ะดู ดูเหมือนแบบเป็นพี่น้องกันอะ เฮ้ มา แล้วก็เดี๋ยวเราติด name tag ให้น้องด้วย name tag อ่ะ ใส่เข้าไป ก็ confirm ดี จี เอฟ แอล ทำไม <laughs> ชื่อเหมือนช่อง ช่องวิทยุยังไงวะ <laughs> เอฟ เอ็ม ดี จี Fluffy แล้วกันนะฮะ Dragon Fluffy อ่า ไม่เอาดีกว่า Fluffy ดี จี อ่ะฮะ YouTuber Pet Simulator เก้าเก้า <laughs> ล้อเล่น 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 Fluffy Dragon อ่ะ โอเค จัดมา นี่ อื้อหือ หวานเจี๊ยบ บินช้านะน้อง คลิปนี้นะฮะ อย่างที่หวังกันไว้ที่เราจะเอาพวกสัตว์ที่เป็น Exclusive เข้าใหม่มา สรุปไม่ได้ครับ ได้ตัวนี้แทน แต่ยอมเสียสละเพื่อเจ้าตัวนี้เลยนะครับ คือผมชอบความสวยงามมากกว่าความหายากนะ ผมพูดตรงๆนะ ผมชอบความสวยงามมากกว่าความหายาก แต่ผมจะเก็บพวกที่เป็นทองกับเรนโบว์ไว้ เพราะว่าเอาไว้ใช้นะฮะ อันนั้นจะไม่ขาย ไป เราไปดูที่ด่านมันดีกว่า ก็คือด่านที่เท่าไหร่เอ่ย สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด โอเค ตอนนี้ rank max แล้วนะครับ ก็คือทำค่อนข้างนาน เพราะส่วนมากไม่ทำ ทำแต่เปิดไข่กับฟาร์ม มาแล้วนี่อาชาชาชามีลายเซ็นด้วยฮะตั้งท่านั่งก่อนนั่งนั่งนั่งสมาธิโอเคก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรารอรอราคาตกดีกว่าแล้วเราค่อยไปหาอีกทีนะครับจะสำหรับเจ้าตัวที่เป็นฮาโลวีนสองตัวใหม่นะฮะแล้วก็เจ้าไททานิกอาจจะหาแลกแต่ผมว่ามองว่ายากเพราะว่าราคาเจ้าไททานิกผมราคามันค่อนข้างที่จะถูกนิดนึงนะฮะก็คือพูดง่ายมันก็ไม่ถูกขนาดนั้นหรอกแต่มันก็กลางๆนะครับก็จะพยายามหาแลกให้ได้นะกันนะฮะคือถ้าหาผ่านเกมน่าจะยากอาจจะหาข้างนอกมาแลกนะครับโอเคสำหรับใครนะฮะที่สนใจแลกไททานิกกับผมนะฮะอยากได้เจ้าอิโมจิคอกี้ไปนะครับแล้วก็ตัวเองมีเมลอนนะครับไททานิกเมลอนก็สามารถเอามาแลกผมได้อ่าไททานิก Love Melon นะครับเฉพาะไททานิก Love Melon ไททานิกเมลอนธรรมดาผมไม่แลกนะฮะขอแบบเป็น Love Melon ดีกว่าคือผมก็อยากได้ตัวมาใหม่มาเก็บบ้างนะฮะตัวที่เป็นเข้ามาใหม่ๆเอามาเก็บบ้างนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าฮะไปแล้วบ๊ายบายนะฮะฮะบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับผม จบคลิปแล้ว จบคลิปแล้วจริง รอดูอะไรอ่ะจบแล้วอันนี้จบจริง
ถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย
จบแล้วไปแยกย้าย
แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย